กินเลย เห็นไหม
เผ็ด
ล่ะ
<laughs> อ้าวกินดีๆสิเดี๋ยวก็หยดเอาลูก อืมเห็นไหมลูก
จิ้มน้ำจิ้มเหรอลูกจิ้มน้ำปลาร้าทำไมเนี่ย
แต่ข้าวเลยนี่ โอ้
แม่
เผ็ดไหมคะ
อร่อยค่ะ ไม่เผ็ด อร่อยกินหมดแล้ว
อะไรไม่ฉีกให้อีกค่ะ
อ่ะไม่ฉีกครับ
เอานิ่มๆนะ
อืม
นิ่มๆขาวๆอะค่ะเขาชอบ เอาข้าวเหนียวด้วยสิคะข้าวเหนียวมิทำให้
All the
อืม
are right here. Tap on one now. Start on these right away.
นะเอาไปจิ้มอีกนะ
คันอ่ะ
อืมทิชชู่อยู่เนี่ย
ว่ากรอบกรอบลูก กรอบกรอบ
ส้มตำปูปลาร้าค่ะ อร่อยเยี่ยมไหมคะ อืม
วายเหลือเธอแล้วค่ะ
อืมเผ็ดแล้วนะปากแดงแล้วนะ
ไหน
ปากแดงจุ๊กจุ๊ก วายกินดีๆสิคะ เผ็ดก็กินน้ำป่ะ
เขียวน้ำ
อืม อ่ะอ่ะหกหก
อืม
นั่งกินดีๆครับ
อืม
เล่นเกมด้วยกินข้าวด้วย
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเหรอ
อีกหน่อยไหมลูก
อืม
นี่กรอบๆมีอยู่นะครับ
อีกคำหนึ่งได้ไหมครับ
กินนิดเดียวเองอิ่มแล้ว
ใครกินนิดเดียวคะ
อืม
อืมแล้วใครกินเยอะคะ
อืม
หนู
เนี่ยพี่ปู ปูครับ อืม
อิ่ม
ข้าวเลยลูก